ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหว่านแหที่พี่น้องเอ้ย แหพื้นใหญ่ แต่ตาฮักที่ บ่ได้งมได้หว่านแหเฮา บ่ได้มา หว่านแหทางนี้มันโอ้มันเป็นปี2 ปีแล้วบ่นี่
ปีพอดี
ปีพอดีบ่
ปีพอดี
แต่เฮามา โพดเนาะ
กายในพอดีมีหน้าเข้ามา
เพิ่งเติบ ลองดูปีนี้
มีหน้าพอดี
ปีนี้มันสิเป็นในใดปีนี้มันสิคือปีนั้นจะบ่ มันสิหมานบ่หรือจังใดโอ้ลมมื้อนี้โอ้ผู้ใดปลาเต้น ลมได้มื้อนี้ พุ่นแหละซ้อมเบิ่งจนมันสงัดลมจักหน่อยจัง เบิ่งหมู่ปลาซะก่อนเห็นหมู่ปลาก่อนจังสิได้หว่าน มาลองมาลุ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นในใดก็ได้ ปวดนองเครื่องก็เจ้าสูบขึ้นน้ำนาปังก็ได้โอ้
ต่อมันอยู่พี่นะ
เอา
ไอ้
ฮอดเลยบ่
ยัง
เอา ขึ้น ปึ๊บ หั่นน่ะป้าโถ ป้าขนาดแตกบ่หมดเลยนี่เนาะ <laughs> จักศอก
มันสิไปออกมันจะได้13 ศอกคุณพ่อ
13พูดอ่ะ นึกว่า12มันบ่เลิกได้ซะอยู่นี่
บ่เลิกน้ำถึงดินเลย
น้ำตื้นๆนึงซะ
นี่หยังอยู่นี่มันคือบ่อนดีแท้
เอาลองมึงดู บาทแรก
บาทแรกแหกหมัน
สิหมานบ่
ทานตำเลย
ตำขอนบ่
ต่อ ปลาเข้าตอนนี่แหละ
เออแม่นหั่นแหละ
ข้างต่อดิ
เอา ลงก่อน
แหข้างต่อเลยดิเนี่ย โอ้ยบอดมาเข้าตอนนี่แหละ ป้าโทแม่นนี่
ต่อใหญ่เติบบ่
พูดอ่ะต่อใหญ่
บักใหญ่เลย บ่แม่นค้างเธอเลยเหรอ
เหลืออยู่ศอกเดียวกับเวียดนาม
โธ่ มันจะมีป่าบ่ซะ สูงแท้
โอ้ยกขาดเลย
โอ้ยมันก็สิได้ยกข้าวแล้วมันสูงกว่านั้น
บ่วิดหนักอันนั้นเลย
บ่แม่นตีนแห่ค้างเธอเลยบ่
โอ้ยยังอยู่เพียงแอว
โอ้ยเร็วเลยซะบ่ได้เลย โอ้ย เอาจังใดก็เบิ่งก่อน
เป็นกอก
บ่ตึงตั้ง
ไปหาแห
บ่ตึงตั้งจักหน่อยบ่เอ้ย
จัก
มันน้ำบ่เลิกหม่องนี่โอ้ตื้นหม่องนี่ ไปเลิกช่วงพูน ซักลักไว้ก่อน
โอ้ยอยากจะบอกออกหาแห
ขนาดดิ
โอ้ย
โอ้
ป่า
มันต้องมีส่วนออกไปนะแม่
ไปผุดไพ่อยู่
เออแม่นอะไรดิ ใครมาทางพี่ เอาลุ้นพี่น้องเป็นได้ได เป็นปี2 ปีแล้วบ่ได้มานี่สายนี่หว่านแหที ตั้งแต่เปิด ช่องที่แรก
โอ้ย
มาหว่าน
เขาตอนนี้อีหลีเนาะป่าเนาะ
บ่อนเข้าหาแล้วเข้าโตมันเป็นโตเด้ โอ้บัดนี้บ่แดดบาดนี้
ว้าปลาตองไงว่าเขาแหซ้ำ
ฮะนะ มันเป็นหยังจังบ่เข้าแห เอา รอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ของอันนี้ กักมือคนกับมืดเมืองมันอยู่นี่
โอ้ยปลาขับของ
ได้โบงมือได้โบงออก
เออ พูดอะเพิ่นบ่อนอยู่นะ
ยัง
<laughs> ออกไปบ่อนอยู่
มันบ่ออกมันบ่เข้ามาหาแหเลยยังวะ
มันไล่ปลาขึ้นโน่นวะ
เออไล่ปลาขึ้นนู่น มันพันบ่อนอยู่พี่เนาะ ต่อกระโดน ต่อกระโดนให้กระบ่อนอยู่
เอาลองมึงรู้มันตกได้เนี่ยแม่ฮะดิเห็นแล้วดิ
ปลาตองหน่อย คือบอกเลยสิ
ห่วย
ไม่บอก
โอ้พูด บอลอยู่พูด
ไปเปื่อยละหัน
แม่เนาะ โอ้มึงดูพอดีโอ้ โอ้ โอ้เป็นอย่างน้อบาทนี่เอา อ๋อโธ่
ไหลปลาขึ้นโน่นเห ไผพาเฮ็ด บ่เคยมีจักเทื่อ
<laughs> โอ
คันไหลลงกลาง้วังมันก็แม่นหั่นแหละ
นั่น โอ้ยบ่อยากแจ้งเฮาได้มันมืดมื้อนี้ ปะโธ่
บ่อยากถึกว่ะ
เออ
บ่ถึกดอกมื้อนี้
อ๋อโธ่
แต่ว่าปลาตัวงามเด้ปลาตัวงามกว่ามื้อนั้น
แม่นบ่ โอ้ เอาบาทนี่
ได้ดอกจักโล2 โลนี่ละ
เออโอ้ยบาทละสำนี้มันดีแล้ว
ปลากุ้ง
เออเอาเบิ่งบาทต่อไปบาทนี้ เดี๋ยวกันเด้อสิอวยเนื้อกัน
เอาพอ
เอาเลย เออ ป่าโทบาทนี่โอ้ยคันใดแบบเมื่อกี้นี่เนาะ คันใดแบบบาทนี่สิไข่บาทนี่ เต้นแล้ว
เต้น
เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้
ติดแล้วเด้ เด้
แม่นแท้ไปเนาะ
แม่น อยู่ฟังไหนเท่านั้นล่ะ
ลองดู
เด้ต่ำแล้วเด้ เด้แม่นหมดแล้วตัวคนคนเด้
ขอน
ขอนเปื่อยเลยอยู่นี่
เอา
ลงทางไหนก่อน เลาะอ้อมซะก่อนจังค่อยสิไหล
เออเอา เอาลองมันก่อนบาดนี้ เป็นไง ลองมึงดู
บ่ค้าง
บ่ค้าง คันมันกวมได้การกวมไม้กวม ค้างบ่
ค้าง
คันบ่ค้างก็โอเคแหละ
บ่ถึกซะบ่
ห่วยสร้างเว้า บ่ถึงไหม
ถึกฝั่งนี้
อ๋อ เออใครอยู่ดอก
ขอน
มันกวมอยู่ฮะ
กวม
เออ
ขอนมันลงไปจังซี่
โอ้ได้การสั่น เอาไล่แล้วบัดนี้โอ้มัดป่า
โอ้ย
ไล่แล้วบ่ดีนี่
เออ
เอาเบิ่ง ถ้าเบิ่งก่อนสั่น
เออ เนาะ
ระวังเงี้ยง
ปลาเก็บของอันนี้
โอ้ มาลมสะบัด
ลมแฮงขนาด
ลมทั้งขนาดเลย เอา ปลามันอยู่ในไม้อันนั้นเลยเนาะ ขอน ปลาก็ได้ จักสิหลายสิน้อย
นักตึกๆ บ่ได้เบา เบาแล้วปลาหลายแล้ว
เบาไป
เตะขี้ตมเด้
โอ้ เอาขี้ตมมานำติ
ปลาหน่อย
อ๋อ
ตมเนี่ย
ได้บ่ 2 เมตรน้ำอยู่นี่
ประมาณนี้นะ
ก็ลึกเติบซั่น ฮอดเดือน 5 กันห้วยแห้ง
ย่างขามได้เมื่อ
เออย่างข้ามได้ละที่มึงนี่ สูบใส่หน้าปังหลายปานนี่
ลองมึงดู
เอา เอา ปึ๊บโอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้เอาปลาตอง ปลาตองโอ้ไม่ยังอ่ะนะมาขี้หิน
ขอนไม้พดออกบ่หมด
โอ้ไม้ขึ้นมานำ ว้า <laughs> ปลาตองเนาะ โอ้ โอ้ยไม้ คันเอาออกหมดสักกะไข่แล้วบ่
สมพ่อห่าวแหบ่เขา
โอ้ เฮ้ยแบบนี้
ปลาตก ปลาขาวหน่อยบ่มีเลย มีแต่ปลาตองเลยปลาแนวอื่นบ่มีเลย
ปลาตองหลาย
โอ้ยเนาะ
มันถึงม่องมัน
นายมึงเด้
อันนี้เลี้ยวมันพาให้ปลาออกหันเอาหาวมา
สมพ่อมันห่าวบ่เข้าไหม
เออ
ก็สิดึงขึ้นเลยนี่
อ๋อถูก
เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่คือจังป่า พอง่ายๆมาคือป่าเต็มเผาแหนี่
โอ้ยไม้เห็นเนาะ
ห่าวว่าเขา
เอาไม้ขึ้นมานำมันเนี่ยนี่แหละ
มันก็สมมันต่ำแหละ
ว้า เอาได้การอยู่แบบนี้ก็ได้ พูดอะ
2 โลนี่ละ
เออประมาณนี้ เอาเบิ่งถ้าเบิ่งบาทใหม่ดูซะก่อน เอาเบิ่งบาทนี้ดูบาทนี้ คือบ่
คือบ่ต่ำบ่สูง
กอไม้กอตอกเลยบ่
ก่อได้บัด
ฮึ ต่อบ่
โอ้ยบัดแหจอนเราเพื่อกอบัด
<laughs> เอาลูกมือกันซะ
นี่แล้วแนวผู้ขายอม
<laughs>
บัดแหจอนเขา จอดกันละพันกอนี่
เอาเบิ่งซะก่อน เป็นได้ได ก็กัดไม้บ่อนะดอกตอบ่ใหญ่ดอก มึงท่านี่ ตอก็ตอน้อยๆตอใหญ่บ่ ตอบ่ใหญ่ โอ้ย ได้การแล้วแหละ
หักไม่
บ่ซูนเนี่ยบ่ลงไป
มีอยู่ได้อยู่น้ำเผาแห
บ่เอา
สู้อยู่
แต่
แต่ว่าเขาเจ้าเอาหม้อแง่กันไว้เลยเนาะ
เออ ลุ้น บาทนี้ก่อน
ปลาคือจั่งบ่อนปุบปับปุบปับ
บ่อนมันต้องมีไม้ หม่องมันเข้า
บ่อนปลาอันพวกปลาคุ้มปลานี่บ่อยู่ใหม่
แม่นบ่
พวกปลาคุ้มปลาขาวนี่บ่ขายอยู่นำใหม่เด้
โอ้ ว้ามาตำตึงตั้งตึงตั้งก็เอาเลยนะหั่นโมงหนึ่งโมงนั้น บ่อนดี
เอ๊ะ
โมงนั้นนะ
อันหัวโนนนี่
เออถึกมานี่ไต่ลงไปนี่จักหน่อยนี่
จังหวะ ต่อเปื่อยอยู่หั่น
โอ้
อยู่ตะลิ่งหั่นเลย
บ่อนดีดี
ต่อเปื่อยต่อกระโดนน่ะอยู่ตะลิ่งหั่น ตัว บ่จอด
ดีแต่ลม
บ่มีปลา
คันบ่ลมผัดฮ้อนแท้เด้นี่
บ่มีปลา
โอ้ยสร้างเบาแท้น้อ
บัดแหออกมันบ่มีปลา
ปึ๊บ เอา เอา
บ่มีปลา
เอาเอาเอาจักแม่นหยัง
บ่มีปลา
แม่นหยังบาดนี้
เออ
<laughs> เอาแล้วสับนี้ก็ได้
จับตาซื่อๆ
โอ้ โธ่ โอ้ยป่ารุ่นนี้นี่
ปลาหลุดหลอดแห
เออ โอ้โห
มันหลอดแหหมด
เนาะ
ดูดิ ปลาหลอดแหปลาโตบ่ใหญ่
เอา เอา บาทนี้ก็ใครอยู่ โอ้มัดป่า
มันอยู่ผ่าน2เส้น มันไม่ค่อยได้
เอาพาเบิ่งอีก บาทต่อไป บ่แม่นหากไผ มองนี่ว่าถ้าแต่เก่าได้ เอา โอ้เต้นแล้ว เต้นแล้ว ไหนบาทนี่
เอา
ฟังไปโลด เป็นไงได
น่าจะเป็นหากไผ่อยู่
ขอนยาวๆขอนฝังดินปรากฏว่าแต่เก่า บ่จื่อมันลืมแล้วมันหึงแล้วบ่ได้มาหลายปีแล้ว
บ่มี
หึ ก็บ่
ต่อที่นี่
เออ โอ้ มาดิ
มันเป็นตะลิงข้องเขาบ่
สงสัย เอา
เอามาละสักคน
ใส่มันลึกซะ
จังห้อง
โอ้ลึกเติบได
มันสายห้องเลยอยู่ในห้อง
เออลึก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 พูดอ่ะ
ตัวนั้นเป็นห้องมันจะเป็นโน่นอยู่ซื่อเหือ
ลึกเติบอยู่ซะ ลองมึงดู
นี่ยืนถึงเลย
เอาอยู่ถึงเลย บ่ลึกเฮาได้สั่น
มันเลิกแล้วอยู่นี่ มันลงตะลิงพอดีฟังนั่น
อ๋อ โอ้ไม่พายถึงพอดี
ตัวนี้มันข้าง
ไม่พาย ไม่พายพอดี
นี่ดิ ปลาบ่อนดีดีเด้
เอาเบิ่ง เพิ่นคือบ่อนดีแท้ ลองมึงดู บาทนี้สิมานบ่
บ่ปัน
เป็นไง
หมายไว้เนาะ
เป็นไง
ไว้เงาไผ่ยังวะ
แม่นเหรอ <laughs> โอ้ก็สุบอ
โอ
โอ้ยกากซากเลย
้
เงาไฟ
ปานหมายไว้เนาะเอาไผ่ก่อนนี่เนาะ
<laughs>
เอาบ่ฟ้าวเฮ็ดมันตัวนี้ ไรอ่ะมันขึ้นตะลิ่งนี่วัดกันนี่
แม่นนั่นแหละ ขอนไม้มันอยู่ใส่หนอ ใต้ลงไปมันบ่
พูด
มันขอนยาวๆดอก
โอ้ยง่ายเลย
<laughs>
ต่อไผ่กับต่อไผ่อีหลีเนาะ
โอ้ย หาหม่องคักขนาดเลยวะโอ้ลึกขนาดมอง
ทั้งต่อ ไม้ทั้งต่อไผ่
ไม่พายบ่ถึงเลยมอง
ว่าเขาเจ้าบกกวนเนี่ยหันบอกห่วย
ก็จะมาหวานก่อน โอ้ปลากุ้มบ่ฮะ
ปลาพวกแข็ง
โอ้ มันบดน้ำละมืด เอา ยก เอา จักแม่นหยังบาทนี่พูดอ่ะ โอ้ จนเผา มนเลยบาทนี่ ป้า <laughs> โอ้ ป้าโธ่ คือแบบนี้
โอ้มัน
ได้การได้การแบบนี้
บ่แม่นต่อไผ่มันก็
มันเป็นน้ำตอนนั่นแหละ
มันบ่มีหม่องสิวางตีนแหลงเลย
ค้างตลอด แม่นนั่นแหละ
ตีนแหเฮาค้างอยู่ตลอดมันก็ รอดไปได้เด้อบัดนี้
โอ้ คืออยู่แบบนี้ ได้การอยู่ นั่น
ไปสวดวานเนี่ยบ่วานเด้อหม่องนี่ชื่อไว้
<laughs> โตหลายที่
ชื่อนี่
โตไผ่ โอ้ โถ
เด้
โอ้โหด เอา ได้การ เฮ้ยเก็บบาทนี่
ปลาตัวน้อย
เก็บอย่างเดียว หวยน้อยได้หลายกัน บ่ว่าได้ ฮักเป็ดปลาขาวหลายเนาะอันนี้เนาะ
บ่มีปลาสะแยงเลย เป็นตะเงิดแต่ว่าบ่มีปลาสะแยง
แปลกอยู่
ปีนี้ปลาสะแยงบ่มีเลยปีนี้มิดเลย
อีแล้วปลาสะแยงบ่มีหันมันเฮ็ดยากปลาสะแยง
โอ้ปีกายนี่
ถึกบาทนึงแล้วค้ำปึ๊บ
ห่วย
เพื่อสิปลดได้
ปีกายนี่หันมาว่านไปเฮ็ดบุญผู้อุ้ยแหละ ลังโฟมันนี่หันบาทเดียว
เออ
แหสามผืนหั่น
อ๋อ
ว่านผู้ละบาทมีแต่ปลาสะแยง
<laughs> เออ โอ้
ข่อยหันบาทเดียวเนี่ยได้พอดีตานี่ บ่ถือคักได้หั่นว่าบ่ถือคักได้หั่นของข่อย
ได้ตาหนึ่ง
เออได้ตาหนึ่งพอดี บาดนี้อัน <coughs> ของตอวาดกับของอัน ตาน้อหันหลานชายเพิ่นหั่น พอดีได้กระสอบหนึ่งสองคน
ป้าโธ่
ถังอัน40 ลิตรหันพอดีเต็มสองปากหั่น
ปลาบ่อน เอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งคุณแหละวันนี้ EP นี้เอาไว้ซะก่อน ถ้าเบิ่งตอนต่อไปอีกเพราะว่ามันสิยาวโพดบ่แม่นหยังดอก <laughs> เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
มัน
ครับสวัสดีครับ
ขอบคลองแล้วมันจะเป็นตะลิ่งลงไปมัน